Part แรกนะคะ น้องแพรวาขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะคะ
กับเรียนเชิญค่ะไอ้เพื่อนรักนะคะทีมนักแสดงค่ะมากันครบทีมเลยนะคะ
ขออนุญาตค่ะ โอ้โห นี่คือ part แรกของเรา
part แรกเมื่อสักครู่นี้คุณเรียกผู้กำกับว่าว่าป่าโน้ตเหรอคะ
ป่าโนต
เปลี่ยนเป็นป้าค่ะ
อะไรนะ
ป้าโน้ตค่ะ
ไม่หนูก็เรียกเขาป่า
อ่าเรียกป่านะคะคุ้นปากใช่ไหมล่ะมาขออนุญาตไมค์นะคะ
ค่ะ
มา part แรกของเรา
อันนี้คือนักแสดงค่ะ ต้องขออนุญาตถามถามป้าโนตก่อนไหม
ขออนุญาตนะคะ
เราอยากให้ทุกคนเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นเป็นใครรับบทเป็นอะไร แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับคำว่าไอ้เพื่อนรักยังไงดีกว่าเนาะคุณเล็กซี่เนาะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะขออนุญาตถามป้าโนตก่อนดีกว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
part แรกของเรา
อาริยามาพอดีอาริยามา
อ่ะขออนุญาตค่ะ
คุณลียาค่ะ อ่ะขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยสิคะ
โอ้โห
นี่แหละ energy และกำลังใจมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าก่อนอื่นต้องต้องขอบอกว่าขอขอบคุณบริษัท Go Fighter นะฮะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นนะฮะที่เปิดโอกาสให้ป้าโนตได้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอยู่ในวงการภาพยนตร์มาตั้งเกือบยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าพี่ๆนักข่าวที่รุ่นเก่าๆก็จะคุ้นหน้ากันเพราะเริ่มต้นจากการ พี อาร์ หนังอ่า casting
ไม่แล้วก็ถามว่านักข่าวรุ่นเก่าๆแล้วก็หันมาทางเรา
เห็นมีนะก็สิบนะน้องป๊อปเนาะ
ใช่
ค่ะ
เขารู้จักเป็นอย่างดีเลย
ก็อยู่ในวงการภาพยนตร์มาเกือบยี่สิบ ปีนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้กำกับแบบเต็มตัวนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีสวีทบอยอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยกับคุณน็อตกำกับหนังของพี่โกโก้ที่ตอนนี้พี่โกโก้ไปอยู่สวรรค์แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ พูดถึงเรื่องเลี้ยงรุ่นนี่ก็เป็นโปรเจกต์ ว่าที่เป็นโปรเจกต์ที่ด่วนเหมือนกันก็พอบอกว่าพร้อมไหมถ่ายนะโอเคถ่าย
ค่ะ
ก็มาเจอกับน้องๆนักแสดงไม่ว่าจะเป็น part ไหนเริ่มเริ่มแต่ part ที่หนึ่งนะฮะก็ ดูเลยว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย
และอย่าง part นี้มันจะมีความเชื่อมโยงกับไอ้เพื่อนรักยังไงมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนฆาตกรรมไหมอะไรยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องราวของดาราสาวคนหนึ่งที่ สงสัยว่าจมน้ำตายอะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาหาคำตอบกับแก๊งเพื่อนๆว่าใครฆ่ากู
อืม
ฮะ เอาเราต่อกันที่ดาราสาวคนนั้นเลยไหม
ได้ค่ะได้เลย อ่ะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ชื่อกัจจังณัฐภัสสรจรัญพุทธิพัฒน์ค่ะ ก็เล่นหนังเรื่องรุ่นตอนไอ้เพื่อนรักค่ะ
จริงๆเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าในเรื่องเนี่ยคือตอนแรกที่มีรูปเราออกมาเนาะหลายคนก็บอกมีความน่าคล้ายมีความเชื่อมโยงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงคะกับเรื่องนี้ในบทของเราอะไรเงี้ย
ก็สำหรับบทของของกัตนะคะ ก็เล่นเป็นดาราสาวชื่อดังนะคะ ที่ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็ ตกน้ำจมน้ำตายค่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมีเงื่อนงำที่ว่า ใครเป็นคนฆ่ามันจะสนุกตรงนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเฉลยไม่ได้นะคุณเล็กซี่
ไม่เฉลยแน่นอน
ต้องรอดูวันนี้
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นกระแสสังคมเลยหลายหลายคนพูดถึงเลยว่าคล้ายๆกับคดีดาราสาว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจริงไหมคะ
ใช่ค่ะก็ตอนที่ผู้กำกับส่งบทมาให้กัดอ่านค่ะกัดก็รู้สึกว่าบทของกัดเนี่ยคล้ายๆกับคดีดังหลายคดีนะคะก็เลยรู้สึกว่าเป็นบทที่น่าสนใจมากๆก็เลยรีบรับเล่นเลยค่ะ
ค่ะ อื ม
ค่ะ
อ่า
อ่ะอยากให้น้องกัตเนาะฝากตัวละครตัวนี้ให้กับพี่ๆแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้หน่อยละกันนะคะ
นะคะ
ค่ะกัดก็ฝากกัดด้วยนะคะก็เป็นเรื่องแรกของกัดด้วยนะคะกับตอนไอ้เพื่อนรักนะคะกับบทดาราสาวชื่อดังนะคะที่ไปเที่ยวงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วก็ตกน้ำตายนะคะก็เป็นบทที่
อ่ะยังอย่าเพิ่งเฉลยนะคะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเฉลย
spoil เพื่อนๆ
โอเคค่ะ
ไม่เดี๋ยวมา
บอกว่าอย่าเพิ่งพูดเยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับนักแสดง
เพื่อนๆบอกอย่าเพิ่งพูดเยอะ
ทีละท่านเลยดีกว่าเริ่มจากฝั่งนี้เนาะเริ่มจากฝั่งนี้
เกือบจะเฉลยแล้วค่ะ
เออเขาบอกไอ้เพื่อนรักอย่าพูดเยอะนะฮะ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ขออนุญาตขอไมค์หน่อยได้ไหม
อ่า
โอเคค่ะ
คะ อ่ะคุณพี่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะใช่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะลิยานะคะเอ่อเล่นบทรับบทเป็นลิยาเองนะคะก็เป็นเจ้าของเอ่ออสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือเป็นเจ้าของตึกนะคะแล้วก็มีปาร์ตี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะมีคนเสียชีวิตแล้วก็ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เขาคิดว่าเราเป็นคนฆ่าเขาแต่ยังไงก็ตาม
อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลย
อย่าเฉลยนะคะอย่าเฉลยนะคะ
ต้องรอ
ก็ยังไม่เฉลย
อ่าอย่า spoil
ดู
ก็เป็น
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะไฮโซสาวคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะว่านักข่าวอย่างพวกเราเนี่ยก็ตามหาเหมือนกันนะคะไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งหนุ่มของเราดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับริวรวินโกวิทวนิชนะครับก็ในเรื่องรับบทเป็นริวเลยครับผมแต่ว่ารับบทเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นเหมือนจะเรียกว่าน้องในกลุ่มแล้วกันครับเรียกว่าเป็นน้องในกลุ่มแล้วทีนี้พอมีคดีนี้เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะริวหรือเปล่านะที่ทำครับใช
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ต้องดู
่
ในภาพยนตร์นะคะไอ้เพื่อนรักนั่นเองค่ะไปกันต่อค่ะน้องแพรวาเด็กน้อยของเราบ้าง
ค่ะ น้องแพรวา น้องแพรวาหนูรับบทเป็นอะไรคะลูก
รับบทเป็นอ่าลูกของแม่โบค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่เป็นลูกจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่
บทบาทเป็นยังไงคะเป็นลูกแล้วต้องเป็นลูกยังไงคะ
ก็เป็นลูกที่อ่าเป็นลูกที่โดน ก็เป็นหลานของนากัสค่ะ
อ
อ๋
อื
มหลานของดาราสาว
คือจริงๆแล้ว เขามาพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะถ้าเขาพูดเยอะแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเฉลย
ค่ะ อ่าเฉลยหมด
เฉลย
นะคะอ่ะสามคนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้ำหอมค่ะราชนกชูเนตรนะคะในบทน้ำหอมก็รับบทเป็นน้ำหอมค่ะเป็นเพื่อนของดาราสาวชื่อดัง
โอ้โห
ใช่ค่ะในบทก็เป็นนางแบบชื่อดังด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สนิทที่สุดใช่พอเรื่องราวเกิดเหตุก็พ่วงไปด้วย
อ่า
ใช่หรือเปล่า
ก็เลยหายตัวใช่ไหมหายตัวไหม
หาย
ก็
หายตัวไหม
ก็ไม่แน นะคะว่าเขาคือฆาตกรหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
ฆ่าเพื่อนหรือเปล่า นี่ต้องติดตามนะคะในไอ้เพื่อนรักค่ะ เลี้ยงรุ่นของเรา
ค่ะ
อีกหนึ่งสาวไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว spoil ภาพยนตร์หมด คุณรับบทเป็นใครคะ
สวัสดีค่ะโบไลท์นะคะ มินจนิตาแก้วชมพูพานค่ะ ในบทก็เล่นเป็นโบไลท์เป็นมาม่าสั่ง
อ่า
ซึ่งใกล้ๆตัวเรา
มันคือชีวิตจริงไหมคะ
เออนิดๆเออ
นิดๆนะคะ
แล้วก็จะเป็นเพื่อนของดาราสาว
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ย มันจะมีการพัวพันอะไรที่แบบว่ายุ่งเหยิงแบบชุลมุนวุ่นวาย
อ๋อ
ที่แบบว่าทุกคนต้องดูและลุ้น และในเรื่องฉันเล่นมีลูก
ค่ะ
มันก็อาจจะไปอิงกับกระแส
อ๋อ
ที่มันมีดราม่าว่าแบบว่าอย่างที่บอก
อ่า ค่ะ
แต่จะเป็นอย่างไรขอฝากด้วยนะคะ เรื่องเลี้ยงรุ่นค่ะ
อ่าโบไลท์ขายของเก่งนะคะคนนี้ก็ขายของเก่ง
อ่า
อาป่าโน้ตค่ะจริงๆ part แรกของเราคนดูจะได้อะไร อยากให้ฝาก part แรกให้กับคนดูได้เช่นเดียวกันค่ะ
จริงๆใน part แรกนี่มันมีแง่คิดซ่อนอยู่ในภาพยนตร์แบบเยอะมากนะครับว่ามันเป็นแง่คิดเกี่ยวกับการคำว่าเพื่อนการไว้วางใจการแม้แม้แม้กระทั่งถึงคำว่าการให้อภัยทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยครับสำหรับคำว่าเพื่อนจริงๆคำว่าเพื่อนเนี่ยสะกดคำเดียวง่ายๆสั้นๆแต่ความหมายมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นตอนที่หนึ่งนะครับมันเป็นพระหนังมันจะเล่าเรื่องเร็วนิดนึงดังนั้นต้องต้องจับตาดูตลอดเวลาเพราะทุกอย่างจะมาไวมาไวไปไวปุ๊บปับปุ๊บปับมากแล้วคำว่าเพื่อนก็มาเร็วแต่ว่าอยู่นานฮะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงใน part แรกของเราด้วยนะคะ
ตอนไอ้เพื่อนรักค่ะคุณกัจจัง
เดี๋ยวขออนุญาตให้ถ่ายรูปก่อนเนาะ
อาถ่ายรูปเลยนะคะกับ part แรกของเรานะคะคุณกัจจังน้องน้ำหอมนะคะน้องโบไลท์ค่ะน้องริยานะคะน้องริวน้องแพรวาค่ะแล้วก็ป้าโน้ตป้าโน้ตของเรานั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือกับทีมนักแสดงด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตให้ทีมนักแสดง part แรกลงไปนั่งก่อน แล้วก็ปาโนยังอยู่กับเราบนเวทีนะคะอ่ะเรื่องที่สองก็เหมือนกัน
อ่า เรื่องที่สองนะคะ part ที่สองป้าน้อยยังอยู่กับเรานะคะไปกันต่อค่ะกับตอนสัญญาค่ะกราบเรียนเชิญนักแสดงนะคะน้องอายวราไพรินทนวริศพรค่ะ
ค่ะ คุณฮาเล่จารุวัฒน์หานชัยภาค่ะ
สองคนตอนนี้
สองคนใช่
เขาบอกว่าเอาเชือดเฉือนเลยนะคะกับสัญญา
แล้วเขาบอกว่า part part นี้เนี่ยตื่นเต้นมาก
โอ้โห
จริงๆอยากรอดู part นี้เหมือนกัน
นี่ดูนางเอกของเราซะก่อนนะคะนี่มีสัญญาอะไรไว้ในใจหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังกันนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนายกับคุณฮาเล่นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับคุณนายขาสำหรับ part นี้ในเรื่องภาพยนตร์เลี้ยงรุ่น
เรื่องนี้มี story ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในผู้จัดนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาต้องสูญเสียแฟนที่เขารักมากๆไป
อืม
ตอนนั้นก็น่าจะเป็นวันลอยกระทงพอดี
ค่ะ
เรื่องนี้ก็แอบสื่อนะคะในวันเทศกาลพิเศษวันนั้นแหละ แล้วก็มีเรื่องของตัวเลขก็คือเลข สิบหก ซึ่งมันเป็นเลข เซียมซี ที่มีความหมายกับคู่รักของเขาอะนะคะ แล้ววันที่เราไปถ่ายวันแรกอะเราก็มีเซอร์ไพรส์กันเรื่องนี้ก็คือฮาเล่ก็เป็นคนที่เสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข สิบหก จริงๆอะค่ะ
หรอ
ใช่ แล้วมันต้องเป็นเลขจะตรงกัน
อืม
คือของไออะมันคือแบบวางไว้ว่า สิบหก อยู่แล้ว แต่ของฮาเล่มาได้จริงๆ
แล้วตอนที่ถ่ายอ่ะ ตอนที่ถ่ายเจอเรื่องราวความลี้ลับความอาถรรพ์ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นบ้างไหมอย่างที่ไอตอนถ่ายเจอไหม
คือของไอยังไม่เจอนะคะ แต่ว่าที่เจอแค่แค่เลข
ค่ะ
สิบหก ไอก็รู้สึกแล้วว่าเขามาเนาะ ไอก็เชื่อเรื่องพวกนี้
อืมใช่
แล้วก็คิดว่าเขาก็คงรับรู้ได้ถึงความรักของผู้จัดที่เขาก็อยากให้ตอนนี้ออกมาให้ดีอ่ะ
ค่ะ
ใช่
เขาก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรา
แล้ว
ไอก็คิดอย่างนั้นเนาะ
โอ้โหแล้วระหว่างถ่ายทำล่ะคะมีใครในเรื่องได้สัมผัสได้บ้างไหมคะ
อะอย่างฮาเล่อย่างฮาเล่
ฮาเล่สัมผัสได้ไหมคะ
ตอนที่เราเสี่ยงเซียมซีเราได้เลขสิบหกอ่ะเราตกใจไหมตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นตกใจมากครับ
ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมเลยครับ คือผมตกใจมากก็คือตอนที่คุยกันไว้คือ ไม่ว่าเลขอะไรหล่นลงไปครับ ให้หยิบสิบหกขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม หรอ
ใช่ครับ แต่ว่าพอเขย่าปุ๊บเราได้สิบหกจริง ๆ แล้วนางเอกก็ตกใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ร้องดังเลยอ่ะอ้าวอะไรอย่างเงี้ย
ร้องดังมากใช่ก็คือทุกอย่างมันเรียวมากฮะผมก็เลยแบบว่า
ใช่
แต่ว่าเลขสิบหกที่ได้มาครับ ความหมายมันดีมากๆผมก็เลยแอบดีใจฮะดีใจฮะก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ แล้วอย่างในตัวละครที่เราเล่นในบทที่เราเล่นเป็นยังไงบ้างครับบทของเรา
ครับ ก็ในตัวละครนะครับผมก็เล่นเป็นเล่นะครับ ก็คือเป็นหนุ่มที่เชื่อมั่นในคำสัญญาครับ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในความรัก
ค่ะ
มากๆ แล้วผู้ชายคนนี้ก็รักนางเอกมากๆ ให้คำสัญญาไว้ แล้วก็มีอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะยังจะสัญญาคำนั้นยังจะใจเดียว แล้วก็ยังเป็นห่วงนางเอกเสมอครับ
ได้ร่วมงานกับน้องอายคุณอายยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับน่ารักดีครับก็คือเอ่อพี่อาร์ก็คือเป็นเหมือนทั้งครูด้วยฮะที่แบบว่าคอยแนะนำผมอะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องเพราะผมก็เอ่อหน้าใหม่มากๆครับในวงการบันเทิง ก็ต้องบอกว่า happy มากๆครับเพราะว่านางเอกสวยครับผม
อ่าน้องอายังไงคะพระเอกเขาชมนางเอกสวยคุณจะบอกอะไรพระเอกบ้างคะ
อ่า
ก็ตาถึงมากๆนะคะ
แหม
ก็ขอบคุณค่ะ ต้องบอกเลยว่ากับไอร่วมงานกับฮาเล่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือลำบากใจหรือเหนื่อยเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่พยายามตั้งใจเขามาเช้ากว่าไออีกอะค่ะ ทั้งๆที่ไอถ่ายตั้งแต่เช้า
อ่า
แต่ว่าเขามาแบบมารอแล้วเขาก็อดทน
ค่ะ
คือไม่ยังไม่ได้ยินเสียงฮาเล่บ่นอะฮาเล่เป็นเด็กที่เป็นเด็กดี แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจ แล้วเป็นคนที่แบบเขาก็จะตื่นเต้นอะทุกครั้งที่เขาจะทำอะไรเขาก็จะตั้งใจมากๆแบบตั้งใจโคตรๆเลย
ค่ะ
แล้ว ไอก็รู้สึกว่าเออน้องเขาเป็นคนที่แบบไอไม่ได้ยินเสียงบ่นของเขาเลยแบบไม่ว่าจะอะไรรอยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชื่นชมเขาค่ะรู้สึกว่าเขาน่าจะไปได้ไกลมากๆเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับ
อ่า
อาปาโนล่ะคะใน part นี้ค่ะ เรื่องราวของความคิดถึง
สัญญา
สัญญาสัญญาขออภัยค่ะ
นะคะ
ในในส่วนของ part ของสัญญานะครับ ก็จะถ่ายทอดออกมา ถึงเกี่ยวกับ คำแค่สองคำ
อืม
ที่แบบเคยพูดเคยอะไรกันไว้ คือมันจะสะท้อนว่าในชีวิตเราเนี่ยบางทีเราแบบตกปากรับคำกับใครอะไรไปบางทีไม่ได้สนใจพูดไปเหมือนลมปากอะไรเงี้ยแต่จริงๆบางคำมันศักดิ์สิทธิ์บางคำมันพูดพูดแล้วมันเอาคืนไม่ได้ ก็เลยต้องทำตามที่สัญญาครับ
ไอ้ว่าจิตก่อนตายอ่ะมันสำคัญคือถ้าเราผูกใจกับอะไรที่เราห่วงอยู่อ่ะเราก็ไปไหนไม่ได้อะค่ะ
ใช่
อุ้ย
ใช่
เป็นเรื่อง
spoil เยอะไม่ได้นะคะ
ขอโทษ
เหมือนเพลง
เพราะว่าสัญญา
เหมือนเพลงที่เขาร้องเมื่อสักครู่นี้ไง
อ่า
เราถึงบอกว่าบทเพลงเนี่ยพยายามสื่ออารมณ์ออกมา และอยากให้ทุกคนได้ติดตามในภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสามตอนอ่ะอยากให้อายกับฮาเล่ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยละกันนะคะ
ใช่ ก็สำหรับไอนะคะนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเล่นละครมาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ไอบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างมากเพราะว่าการที่เราได้มาดูหนังแบบเนี้ยปกติละครก็ดูใครดูมันใช่ไหมคะถึงเขาจะแท็กมาแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็เราก็รู้สึกดีอะค่ะแต่พอมานั่งดูหนังกับคนที่เราเชิญมาคือทุกคนมีความหมายกับเรามากเรารู้สึกว่าการที่ไม่ได้มาดูหนังด้วยกันแบบเนี้ยมันคือต้องเสียค่าบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันคือความแบบ ความความประทับใจและตื้นตันใจมากๆ ถ้าเกิดมีใครสักคนมาดูหนังเพื่อเราและมาดูหนังของเราแล้วเราก็ได้สร้างความสุขให้กับพวกเขาทุกคนก็ไอบอกเลยว่าหนังหนึ่งใบของการมาดูเลี้ยงรุ่นมันคุ้มมากนะเพราะเรามีทั้งหมดสามตอนแล้วผู้ผู้กับผู้กำกับผู้จัดก็ตั้งใจมากและสามตอนเนี้ยคือได้สามอารมณ์
ค่ะ
ทั้งความน่ากลัวทั้งความซึ้งความรันทดความเศร้าและความตลกอีกอะไรอย่างเงี้ยคือไอว่าทุกคนที่มาดูก็สามารถมาดูได้ทั้งครอบครัวค่ะ
อืม ฝากด้วยนะคะสำหรับ
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะน้องน้องฮาเล่หนึ่งท่านนะคะ
สัญญา ฮาเล่ค่ะ
ก็ อยากให้มารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้คือพวกเราตั้งใจกันมากๆฮะแล้วก็ อย่างที่บอกครับก็หนังเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เหมือนเปิดประตูเข้าวงการบันเทิงผมด้วยครับ ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ผมจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ จะไม่ให้ทุกคนผิดหวังครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนะคะน้องอายวราไพรินค่ะน้องฮาเร่จารุวัฒน์ถ่ายภาพก่อนนะคะขออนุญาตถ่ายรูปรวม
ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะคะ
ถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ กับ part ที่สองของเราค่ะสัญญานะคะ ไม่ได้เป็นนักแสดงในเรื่องนี้ไงเลยไม่กล้าเข้าไปไงคะ โฟกัสแสดงค่ะโฟกัสแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไม่เราก็ยืนด้วย
ไปเป็นสัญญากับเขาด้วยอีกคนนึงนะคะ คุณออกมานิดนึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวเวลาเขาส่งข่าวนะคะ
ไม่ จะได้มีรูปดิฉันด้วย
อ่า สัญญานะคะฝากด้วยค่ะเลี้ยงรุ่นของเรานั่นเองค่ะกับตอนสัญญากราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สัญญาแล้วไปกันต่อค่ะคิดถึงต่อเลยนะคะกราบเรียนเชิญทีมนักแสดงค่ะน้องคอปเตอร์พานุวัฒน์เกิดทองทวีค่ะ
คิดถึง น้องคิมมอนมโรดมนะคะ
น้องลิลลี่เหงียนค่ะ
แล้วก็คุณสอดอเส้นได้นะคะและอาจารย์แอนนี่ด้วยนะคะ และทีมงานนักแสดงทุกท่านค่ะคุณลิฟฟี่
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะน้องกายณัฐนัยเงินเกื้อกูลค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะโอ้โห
คือเราจะบอกเลยว่านักแสดง part นี้เนี่ยเข้มข้นมาก
คุณคิดว่า part นี้เขาจะเศร้าหลอนน่ากลัวหรือยังไงฮะ
ไม่ฉันว่า part นี้คือฮา
อ่า
อาต้องถามตัวนักแสดงดีกว่าเพราะเราไม่รู้
จริงๆอย่าไปพูดว่าเป็นฮาครับ เพราะว่าเวลาที่บอกว่าฮาเนี่ยแล้วความคาดหวังทุกคนคิดว่าตลก
ค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าผ่อนคลายที่สุดแล้วกัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่สามครับ หลังจากทุกคนที่เจอความเครียด เจอความเศร้าไปแล้วเนี่ยนะครับเรื่องเราเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยออกจากโรงอย่างมีความสุขแล้วกัน
อืม
อืม
แปลว่าออกมาแล้วแบบยิ้มได้
ค่ะ
ใช่
มาแนะนำนักแสดงกันดีกว่านะคะคู่ของคุณเนี่ยโอ้โหเห็นบอกว่าเป็นกระแสในโซเชียลเหมือนกันหลายๆคนรอคอยนะคะ
ค่ะ
น้องคิมมอนกับน้องคอปเตอร์
เอาผมเหรอครับอ๋อครับผม
ใช่ค่ะคู่คุณนะคะ
อ๋อครับก็ดีใจครับที่เอ่อนี่ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ได้ทุกคนดูตั้งใจฟังมากเลยนะครับขอบขอบคุณนะครับเอ่อก็ได้กลับมาเอ่อได้ร่วมงานกับพี่คิมมอนอีกครั้งหนึ่งในรอบประมาณสองปีกว่าๆครับ ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกับพี่ชายคนนี้แล้วก็ที่สำคัญได้มาเจอกับพี่ๆนักแสดงทุกคนตรงนี้ด้วยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมครับ
โอ้โห
เฮ้ยผมดู
อย่างนี้เราต้องรอจับตาดูเนาะ
ผมผม
ใช่
อ่ะต่อไปคุณลิลลี่คะคุณลิลลี่เรื่องนี้คุณรับบทเป็นอะไรนะคะ
มาดูเป็นทางการมากเลย
เขาตอบแบบดารามากเลย
ได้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 
อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าจะตอบดารายังไงคะคุณลิลลี่คะ
ขอขอ ขอเป็นดาราท่านหนึ่งนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ลิลลี่เหงียนนะคะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ค่ะให้ใช่
<laughs> มันเรียบร้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ใช่หนึ่งวันนะคะ
อ่า
<laughs>
ความจริงลิลลี่เป็นคนเรียบร้อยมากนะคะ
เอาแบบตอนสัมภาษณ์สื่อเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่ได้สิคะ ความความจริงเป็นพับเพียบเอาไว้
อ่าโอเคโอเค
อ่า
อ่าลิลลี่เล่นบทเป็นนักแสดงเป็นลิลลี่นะคะ ลิลลี่ก็คือลิลลี่
ลิลลี่
เออ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จะขาดลิลลี่ก็ไม่ได
ไม่ได้
อ่า
้
ได้เป็นตัวเองใช่ไหม
อุ๊ยจะบอกแค่อย่างอยากฮู้กับรับชมเอาเด้อจ้า
เออ
สนุกสนานหาแน่นอนรักคุณนะคะเท่าฟ้าใจดวงนี้รักเพียงแต่เธอ
เออนี่แหละลิลลี่
นี่มาบอกนี่มาบอกรักกันบนเวทีเลยเหรอ คู่เขาอยู่ตรงนู้นนะ
เอาก็ก็
อ่ะได้บอกได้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 
แยกออกแยกไม่ได้เหรอแล้ว แต่แยกเขาออกจากกันไม่ได้เลย
ได้ได้ได้
แม้แต่ความ
มา
ยังไงคะยังไง
ตายยังแยกไม่
ได้ได้
คะ
ได้เลย
พี่พี่พี่ลิลลี่มายืนนี่มา
เออ
อุ้ย ผู้ชายให้แทรกกลาง
เออ
โอ้โ
มาก
ใช่ใช่
ห
เดี๋ยวผมไปของตรงนู้นเลย
ไปอยู่ตรงอื่นใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งไปสิมันกำลังดีพอดีเลยเออ
นี่แหละค่ะมีลิลลี่นะคะมีสีสันในเรื่องอย่างแน่นอน
ค่ะ
ใช
นะคะอีกห่นึ่งสาวค่ะที่เขาบอกว่าสวยขึ้นมากๆเลยนะคะปรากฏตัวในงานปุ๊บหลายๆคนพูดว่าใครทำไมสวยจังสอดอของเรานั่นเองนะคะน้อง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แฟนคลับเส้นได้
มีคนมาเชียร์ด้วยนะคะวันนี้
อ่า
อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงๆเราไม่ใช่เรื่องแรกในการเล่นภาพยนตร์นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่รับบทแบบกระทันหัน เพราะว่าบทนั้นเป็นตัวของเราเองคือบ้าผู้ชายแล้วก็ตลก
ค่ะ อ่า
ใช่ ก็คือไม่ยากเลย ผู้กำกับบีบแป๊บเดียวก็คือผ่านเลย
แยกนี่ไม่ได้นะบ้าผู้ชายเนี่ย
เออ
มันเราไม่ควรแยกกัน
อ๋อแข่งกันแย่งแข่งกันแย่งผู้ชายเหรอฮะ
เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็คือจริงๆแล้ว
เออ สวยไงเขาสวยไงสวยเกินไปไงสวยไม่
ไม่ตีกันนะคะแม่
เออเออ
ฉันไม่อยากอยู่กับเขาความสวยฉันต้องไปเจอจ้านคนเดียวฉันสวยมาก
เออ
นั่นแหละค่ะ ก็คือคนที่ดูคอนเทนต์สอดอสไตล์คือเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์ตลกอยู่แล้ว ดังนั้นคือเล่นเรื่องนี้บทนี้แล้วก็ตอนนี้ตอนคิดถึงก็เป็นตอน comedy ที่น่ารักมาแป๊บๆแต่แซ่บซีดนะคะ
เออไอหนึ่งหนุ่มของเราดีกว่าเนาะข้างพี่โบกัสเลยนะคะ
เอ๊ แซ่บซีด
แนะนำหน่อยว่าเรื่องนี้เล่นเป็นใครอะไรยังไงครับ
สวัสดีครับชื่อกายนะครับ ก็รับบทเป็นกายนะครับในเรื่องซึ่งเป็นแฟนของเจเบียร์ซึ่งรับบทโดยคุณรัฐนิสามณี
อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ
ก็คือผมน่ะจะเล่นเป็น แฟนของเขา
ค่ะ
ซึ่ง ตัวผมในบทจะ มองไม่เห็นผี
อืม
แต่ก็คือจะเป็นเรื่องราวของความรักระหว่าง
ค่ะ
ระหว่างเพศแล้วกันครับ
ค่ะ ต้องรอดูต้องรอดูเพราะว่าเดี๋ยว spoil ไปแล้วเดี๋ยวคนจะว่าอ๋ออะไรอย่างงี้เนาะอ่ะฝากตัวละครของเราสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะ
อีกหนึ่งสาวใกล้เล็กซี่นะคะอาจารย์แอนนี่สัมผัสจิตค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
สวัส สวัสดีค่ะอาจารย์แอนนี่นะรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะพอดีว่ารับบทเป็นอาจารย์แอนนี่ไปส่งดวงวิญญาณที่ตายไปแล้วไปเกิดค่ะแล้วก็อย่าอย่าลืมรับช่วงต่อสุดท้ายด้วยนะคะเพราะอาจารย์จะเล่นนิดเดียวเองถ้าสมมติหลับตาปุ๊บจะไม่เจออาจารย์เลยนะคะ
อย่าหลับตานะคะอย่ากระพริบตานะ
ครั้งแรกปุ๊บแล้ว ไปหมอหมอดูนะคะ
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้วิเศษด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ก็ไม่กล้าพิเศษเท่าไหร่ค่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้เขากำลังฮิตผู้วิเศษคนที่แปดคุณเป็นคนที่เก้าไหมคะหรือยังไงคะอาจารย์
วันนี้ไม่กล้าวิเศษเท่าไหร่ค่ะ
ไม่กล้าวิเศษนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับภาพยนตร์นะคะเลี้ยงรุ่นแล้วก็ตอนคิดถึงป้าโนตขาฝากภาพยนตร์หน่อยค่ะ
ขออ่าขอฝากภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นนะฮะตอน คิดถึงนะฮะเพราะว่าเป็นตอนที่รวบรวมอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็น้องๆนักแสดงที่มีชื่อเสียงหลายคนรวมกันในตอนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นตอนที่ ครบรสลงตัวที่สุดกับภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นเพราะว่าเราจะมีทั้งความหลอนความเศร้าแล้วก็เรามาจบด้วยการแบบ ยิ้มยิ้มออกโรงหนังกันนะครับ ขอฝากภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
อีกหนึ่งเฟรมนะคะ เฟรมประวัติศาสตร์นะคะ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง อีกรูปครับหนึ่งสอง
แล้วกล้องนี้ต่อนะครับมองกล้องนี้นะครับ นับหนึ่งสองสามหนึ่งภาพครับนับหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ เรียบร้อย